สวัสดีค่ะ อิจิบัง Book Recommend ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการแนะนำหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีนักเรียนหลายคนเนี่ยเข้ามาถามเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดจบมินนาโนนิฮงโกะสี่เล่มแล้วครบห้าสิบบทแล้วเนี่ยเราจะเรียนเล่มไหนกันต่อดีคะ คือมันก็มีหลากหลายเล่มให้เลือกนะ จริงๆเนี่ยเราจะใช้มินนะที่มันเป็นระดับกลางต่อก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วใช่ปะล่ะ วันนี้นะคะเซนเซก็เลยอยากจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นหนังสือของระดับกลาง ที่เออนักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะเอาไปศึกษาด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะให้ครูสอนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวเล่มนี้กันค่ะ นั่นก็คือเล่ม Level Up ยกระดับการใช้ไวยากรณ์ญี่ปุ่นชั้นกลางนะคะ หน้าตาสีสันอย่างนี้เลย เห็นชัดเจนไหมเอ่ย ถ้าถามว่าความหนามันขนาดไหน เราตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นใช่ไหมมันหนาขนาดไหน เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะคะ อย่าตกใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ หนามาก อยากจะบอกว่ามันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ เนี่ยถือแล้วคือแบบไม่สามารถพกพาไปไหนได้อะ เราเอาไปใช้ที่โรงเรียนก็พอ หรือว่าอ่านที่บ้านก็พอนะ อย่าพกไปทั่ว มันหนัก มันมีน้ำหนักจริงๆ น่าจะสักประมาณโลครึ่ง <laughs> เล่มนี้เนี่ยเขาจะสอนไวยากรณ์ที่เป็นระดับต้นตอนปลายๆ ก็คือเล่มมินนะประมาณหลังๆแล้วอะ แล้วก็ปูนำไปสู่ระดับกลางเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงหนังสือเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นจุดๆ เห็นไหม มันจะเป็นจุดตั้งแต่ชั้นต้นครั้งที่สอง แล้วก็ชั้นกลาง หนึ่ง สอง เลย อืม เล่มนี้ก็สามารถใช้ได้นานเหมือนกันนะ ใครที่เตรียมตัวสอบ เอ็น สาม อันนี้แนะนำเหมือนกันเล่มนี้เนี่ยบทที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการทบทวนไวยากรณ์ของระดับต้น แล้วก็บทที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นไวยากรณ์ของระดับกลาง แต่เท่าที่เซนเซดูมาแล้วนะ มันก็เหมือนผสมปนเปกันไปในแต่ละบทอะ เหมือนเขาก็แบบพยายามปูพื้นเรื่องหัวข้อนี้ในแต่ละบทในแต่ละบทไป เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของหนังสือกันนะคะ โดยเซนเซจะขออนุญาตให้ดูเฉพาะบทที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบคล้ายๆบทที่หนึ่งแหละ แต่ว่าแค่บางบทมันจะมีบางส่วนที่เพิ่มเติมมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงนิดเดียว แต่ว่าคล้ายๆกันหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเฉพาะบทที่หนึ่งกันค่ะ ส่วนแรกนะคะคือจะเป็นเรื่องของพูดคุยตอนต้น อ่า มันก็จะเป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ พูดคุยกัน แล้วก็จะให้เราลองใส่คำที่เหมาะสมลงไปในที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ ซึ่งนั่นน่ะก็จะเป็นหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนในบทนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะมันก็จะมีการทบทวนกันก่อน อ่า ก็จะเป็นส่วนไวยากรณ์ที่เราเรียนกันมาในขั้นต้นกันแล้วแหละ แต่เผื่อใครบางคนลืมใช่ไหมคะ เราก็จะมาทวนกันตรงนี้ก่อน ในส่วนนี้เนี่ยความยาวของเนื้อหามากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่บทเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ รูปแบบก็เป็นให้เลือกตอบใช่ไหม ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็เหมือนเราได้ทบทวนไวยากรณ์ขั้นต้นละ เราก็จะมาในส่วนของ Level up ยกระดับภาษากันที่จะใช้ในขั้นกลางกันนะคะ มันจะเป็นในเรื่องเดิมนี่แหละ แต่ว่าแค่ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะมีแบบฝึกหัดสองที่ยากขึ้นมา ในบางบทเนี่ยมันอาจจะมีแบบฝึกหัดสาม สี่ ห้า แตกต่างกันไปตามเนื้อหาเลย ถัดมาค่ะก็จะมีส่วนที่ให้เราแต่งประโยคด้วย เพราะการเรียนในขั้นกลางนะคะ เราต้องฝึกแต่งประโยคให้เก่งแล้ว ถัดมาค่ะก็จะเป็นส่วนที่ให้หาจุดผิดนะคะ คล้ายๆข้อสอบ error นั่นแหละตรงนี้ก็แปลกดีนะคะ ไม่เคยเห็นหนังสือเล่มไหนมีแบบฝึกหัดแบบนี้เลย ก็เออแอบชอบเหมือนกันนะ เซนเซชอบจุดนี้มาก ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ การเรียนขั้นกลางนะคะ อันนี้สำคัญมากคือการอ่านบทความให้คล่อง ในแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะมีบทความปิดท้ายมาด้วย ความสั้นความยาวเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบทแล้วก็แต่ละหัวข้อด้วย แล้วก็ปิดท้ายค่ะ จบบทที่มีการพูดคุยกันปิดท้ายตรงนี้นะเขาก็จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นสั้นๆ เล่าเรื่องของภาพที่คุยกันตอนต้นอ่ะ อันนั้นอ่ะ เออ ตรงเนี้ยเราก็สามารถมาศึกษาคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์เพิ่มเติมได้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบในแต่ละบทแต่ละบทไปนะคะ อันนี้ยกมาแค่บทที่หนึ่งเท่านั้น ถ้าถามว่าความหนาของบทที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยมันขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเซนเซชูให้ดู นี่ ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ อันนี้คือความหนาของบทที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ หนาไหม เยอะมากเลยนะ จุกๆเลยนะ ทั้งการอธิบายแล้วก็แปลความหมายให้ แล้วก็เออบทเรียนเอ่ยอะไรเอ่ย ส่วนเท่านี้ค่ะ ท้ายเล่มของเขามันคืออะไร เดี๋ยวจะให้ดูไปพร้อมๆกันค่ะ พอจบทั้ง ยี่สิบสี่ บทนะคะ ก็จะมีส่วนที่สรุปรูปแบบของไวยากรณ์ทั้งหมดค่ะ เรียงตามอักษรอะถึงอึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีดัชนีไวยากรณ์ให้ดูง่ายๆด้วยในส่วนสุดท้ายค่ะ มันก็จะมีเฉลยแบบฝึกหัดของทุกบททุกแบบฝึกหัด แล้วก็ปิดท้ายที่มีคำแปลภาษาไทย ในส่วนที่เฉพาะเป็นพูดคุยตอนต้น แล้วก็ดูนี่ตัวอย่างการใช้ แล้วก็พูดคุยปิดท้ายนะคะ คือมันจะเป็นบทความที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นอะซึ่งเขาก็จะมีคำแปลรวมไปให้ในท้ายเล่มตรงนี้นะคะข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เซนเซคิดว่าในแต่ละบทเนี่ยเขาจะพูดถึงไวยากรณ์ตอนต้นก่อนเนาะ แล้วค่อยยากขึ้นยากขึ้นไปเป็นสู่ไวยากรณ์ชั้นกลาง ก็คิดว่าสำหรับคนที่เพิ่งจบมินนะ อาจจะยังไม่แม่นไวยากรณ์ขั้นต้นเท่าไหร่ลืมๆไปบ้างแล้ว เขาก็จะเหมือนมีสรุปเอาไว้ให้นิดนึงก่อน แล้วค่อยโยงไปลากไปในสู่ขั้นกลางว่า เอ้ย จากไวยากรณ์ตัวเนี้ยขั้นกลางอ่ะ เราจะพูดคำนี้ก็ได้นะ มันจะยากขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ ก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วก็ดีเหมือนกันนะ ในจุดนี้แล้วก็มีการอธิบายภาษาไทยในแต่ละจุดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแปลละเอียดเลย อย่างแบบตัวอย่างประโยคแค่อันเดียวเขาก็แปลเป็นภาษาไทย คำศัพท์ใหม่ที่อยู่ในบทความก็มีแปลเป็นภาษาไทยให้ข้างๆด้วยอย่างเงี้ย เออ ก็คิดว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เรียนในห้องเรียนอะเราอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองอะก็สามารถนำเล่มนี้ไปใช้เรียนได้เหมือนกันนะ ข้อเสียนะคะ อย่างแรกเลยที่เซนเซคิดนะคะ ก็คือบทความมันสั้นไป คือแต่ก่อนนะเซนเซจะใช้หนังสือเรียนอีกเล่มหนึ่งเนาะในขั้นกลางเนี่ย มันจะเป็นบทความยาวๆมา แล้วเราก็เรียนคำศัพท์ใหม่ เรียนไวยากรณ์ เรียนอะไรทุกอย่างจากในบทความนั้น แต่อันเนี้ยรูปแบบหนังสือมันจะเหมือนแบบว่าเรียนไวยากรณ์ก่อน แล้วค่อยไปปิดท้ายเป็นบทความ ซึ่งบทความมันสั้นมากเลย อาจจะเป็นความไม่เคยชินของเซนเซเนี่ยแหละ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบเรียนไวยากรณ์ก่อนเนอะแล้วค่อยโยงไปสู่บทความจะได้อ่านรู้เรื่องเนี้ยก็ก็อีกอย่างหนึ่งไปนะ บทความสั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดนึง เพราะว่าเวลาเราไปสอบในข้อสอบระดับกลางระดับสูงขึ้นไปเนี่ยบทความในข้อสอบคือยาวมาก มันจะมีทั้งบทความสั้นกลางแล้วก็ยาว ยาวคือยาวจริงๆอ่ะหนึ่งหน้าครึ่งอะไรอย่างนี้เลยก็มีนะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ฝึกฝนกันตั้งแต่ในขั้นกลางเนี่ย มันอาจจะทำให้ในตอนที่เราไปสอบขั้นสูงอ่ะ จะเจอความห่างของระดับเกินไป เราจะปรับตัวไม่ค่อยได้ ก็จริงๆอยากให้หนังสือเล่มนี้มีบทความยาวๆบ้าง มันอาจจะมีอยู่ในสักบทแหละ แต่เซนเซอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ดูอ่ะมันจะไม่ยาวอ่ะ <laughs> เออ ไม่ถึงครึ่งหน้าของหนังสือของเล่มนี้มันจะแบบว่าเออแค่เนี้ยต้นๆกรอบๆนิดเดียวแค่นั้นเองอ่ะ น่าเสียดายนะคะ แล้วก็เล่มนี้นะคะ คือเขาก็บอกเอาไว้แหละแล้วว่ามันเป็นหนังสือเรียนไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการฟังแล้วก็คันจิคำศัพท์อะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่มีในเล่มนี้ ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใช้ในคอร์สเรียนภาษา อาจจะต้องเสริมด้วยเล่มของการฟัง เล่มของคันจิ เล่มของอะไรอย่างอื่นอีกมากมายนะ อันนี้ใช้ได้แค่ไวยากรณ์อย่างเดียวเลย มันก็ไม่ใช่ข้อเสียของหนังสือหรอก หนังสือเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นไวยากรณ์นะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังละกันนะ สำหรับราคาค่ะ มาลองเดากันไหม เล่มหนาต้องเท่านี้ หูย มันจะต้องแพงแน่เลยใช่ไหม เดี๋ยวมาดูค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เออ ก็คิดว่าไม่แพงนะเราเจอหนังสือติวบางเล่มที่แบบบางๆแต่แบบสองร้อยห้าสิบก็มีมาแล้ว อันนี้ถือว่าหนามากเลยแต่ว่าสามร้อยยี่สิบเอง แต่ว่าความหนักก็ก็หนักอยู่ อาจจะเพราะว่าใช้กระดาษดีด้วยแหละ แบบกระดาษน่าเขียนน่าอ่านเลยนะ โอเคเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เล่มนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่สำนักพิมพ์สสทนะคะ หรือว่าจะทักแชทของอิจิบังมาก็ได้ ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยตอบแชทแล้วก็จัดส่งหนังสือให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำหนังสือไวยากรณ์ขั้นกลางนะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เซนเซก็จะหาคำตอบมาให้ค่ะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอิจิบังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย